ดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผม Fahad Gamer.TV วันนี้มา stream นิดนึงไม่ได้ stream นานมากแล้วก็แบบ โอ้โหแบบโคตรนานเลยแหละ คือหายไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้เปล่าวะ แบบ คือเมื่อวานก็ stream นะ แต่คือเน็ตมันไม่เสถียรก็เลยทำให้ stream ตัดไปแล้วก็ลบ stream นั้นออก วันนี้มา stream ใหม่ คือแบบไม่ได้มีไม่ได้มีคลิปลงเลย คือแบบไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายเลย เพราะว่างานเยอะมากเนาะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องซีรีส์ก็ทยอยถ่ายกันเรื่อยๆ นั่นเองเนาะ คือแบบว่างกันเมื่อไหร่ก็จะถ่ายกันก็คือรอฉากนี้นะ ถ้าฉากนี้คนอื่นว่างผมไม่ว่างก็ไม่ได้ถ่ายนั่นเอง มันจะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมขอดีครับสวัสดีครับ โอเค อุ้ยสองคนเลยครับผม โอ้ยหายไปตั้งนานเนาะ คือเอาง่ายๆแชทกลุ่มยังไม่ค่อยได้มาตอบเลยอะแชทแชท universe เนี่ย ไม่ค่อยได้ แบบ โอเค เดี๋ยวขอออกไปใส่ปกคลิปแป๊บหนึ่งเนาะ ขอปิดการมองเห็นนะครับ โอเคเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ววันนี้เปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว สงสารแต่ละคนแบบฟังเพลงแต่เก่าๆใช่ไหมเออเปลี่ยนเพลงใหม่ให้ตุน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 แล้วเปลี่ยนแค่ปกเนาะเราจะไม่เปลี่ยนเออเอาไว้ด้วยนะครับ อะไรครับให้ตามเขาอ๋อทำไรวันนี้เราจะมา stream ยู เอส ซีซั่นสองแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับซีซั่นสองนั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวเรารอซีซั่นสามซีซั่นสามนะครับ จะมาอ่าหลังไอ้นั่นน่ะ อะไรวะ โอ๊ยโทษนะครับเนื้อหาเมื่อกี้ คือเราจะมาหลัง ยู เอช ซี ของเราอะถูกป่าวะ ยู เอช ซี ซีซั่นใหม่ที่จะมาตามนี้อยู่ โอเค มาแล้ว
ไปตกปลาดิ
มาแล้ว ไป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 ใครเปิดเซิร์ฟวะ ป๊าบ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเรานะครับผม ได้เลยไปอาบน้ำก่อน อืม สำหรับใครที่อยากจะโดเนทนะครับผม มุมซ้ายล่างเลยครับ เอาหน้าตัวเองมาแปะเลย คืนนี้ <laughs> เอาหน้าตัวเองแปะแล้วแปะเบอร์ไว้ด้วย
แล้วเถอะไม่ได้มั้ง
โอเค
เอาปะ
ว้าว
แต่ก็เราไม่นะหน้าบางสีแบบเป็นแป้น
เวลาเมนเอง
ไม่บางเดียว เอาบาง
โอเค แหลกมากเซิร์ฟ เซิร์ฟโคตรแหลกเลย แบบแหลก โคตรแหลกเลยแหละ ใครวะ อ้าวหวัดดีลูก คือซีซั่น ซีซั่นสามจะมาหลัง ยู เอช ซี พี่ stream อยู่ครับ พี่ stream อยู่ตอนนี้ ตึ๊ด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  เดี๋ยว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 สงสารทุกคนอีก ปรับ game mode ก็ได้ ใช่ไหม เออ คือเราไม่มีปีก คือเอาง่ายๆเลย ซีซั่นสองนะ ผมไม่มาเล่นเลยอ่ะ เอาจริงๆ